พอไปหลังๆไง ก็นานๆสัก10 ปีเขาก็ลงมาทีไงน่ะ
มาเมืองไทยเหรอพ่อ
อืม10 ปีลงมาทีมากินเหล้ากันบ้างอะไรบ้างมาพิเศษกับย่างนี่ก็มา นั่งกัน บางทีก็เบื่อเบื่อทางโน้นไง
ก็เหมือนพ่อพ่อเบื่อเบื่อไทยเพื่อนพ่อก็ไปหาเพื่อนพ่อที่อเมริกา
8 ปี อืม ตอนนี้มันไม่มีใครแล้วไงมีแต่ลูกเขาแล้ว ลูกเขาเป็นเพื่อนพี่เต้ยไง เออเป็นรุ่นลูกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อ
ไอ้เต้ยก็ได้รุ่นลูกเขาอะแต่ไอ้เต้ยก็ไม่อยากเข้า ใกล้กันแล้ว มันออกมาแล้วก็เฉยๆ แต่ลูกเขาอยู่นั่นน่ะสบายเขาได้เมียคนไทย ได้เมียปาจีนลูกชายเพื่อนพ่อ เขาได้เมียคนจังหวัดปราจีนมีลูกด้วยกันสองคน ทีนี้อเมริการุ่นใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อน นี่อันนี้ก็เพื่อนพี่เต้ยเขานะเนี่ย ไอพี่เต้ยไปเช่าบ้านเขาอยู่แล้ว เนี่ยไอ้เขาเนี่ย <laughs> มันหนาวไงมันต้องไว้เขา
อ๋อ
เป็นสัญชาติเม็กซิกัน พี่เต้ยไปเช่าบ้านเขาอยู่ไง
เขาได้สัญชาติแล้วเหรอพ่อเขาเป็นคนไทยนี่เหรอ
ไม่ใช่เป็นนี่ไงเป็นคนเม็กซิกัน
อ๋อ
มาอยู่อเมริกาตั้งนานแล้วพ่อมันเป็นเม็กซิกันแล้วมันก็เกิดที่นั่น
อ๋อ
เนี่ยเขาเป็นเพื่อนพี่เต้ยไง พี่เต้ยไปเช่าบ้านเขาอยู่ พ่อมันมีอพาร์ตเมนต์ที่นั่น นี่ไม่ใช่คนไทยนะเนี่ยคนเม็กซิกันนะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าคนไทยอยู่แบบเหมือนคนภาคใต้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ คนไทยเนี่ยมันเล่น เนี่ย มันเล่นมือถือมันไงพ่อให้ทำงาน ฝึกทำประตูประเตอหน้าต่างอะไรที่บ้านมันก็นั่งเล่นมือถือ
อ๋อ
เออมือถือทั้งนั้นแหละเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนพ่อไปไม่มีอย่างนี้เลยมือถือ ทีนี้มันเล่นมือถือหมดอะเด็กฝรั่งนี่นู่นน่ะ เนี่ย อันนี้คนน้องไงมะ เนี่ยพ่อไปแอบถ่ายไงพ่อมันโกรธนะ มันบอกเฮ้ยมันบอกว่าปีเตอร์เขาบอกพ่ออย่าไปถ่ายเขาพ่อมันว่ามันถามมันถ่ายทำไมเนี่ยน้องชายมัน
อ๋อ
น้องชายมันไม่ค่อยมีเขาอ่ะแน่มันดูมือถือเห็นไหม
อ๋อค่ะพ่อ
มันติดเหมือนอย่างพวก
กลุ่มพวกเรานี่แหละเนาะแบบว่าเป็นแบบ
คนไทยเนี่ย เออ พ่อให้ทำงานอะไรอะไรนะมันก็ต้องเอามือถือดูก่อนเออ
ใช่ต้องดูแบบต้องดู plan ต้องดูแบบต้องดูอะไรอย่างนี้
เออเนี่ยมันต้องนั่งดู เนี่ยพี่เต้ย เขาไปเช่าบ้านเขาอยู่ไงเนี่ย
แพงไหมพ่อเดือนหนึ่งก็น่าจะเป็นหมื่นอยู่ใช่ไหมคะ
เออ พัน พันกว่าเหรียญน่ะแหละ20,000น่ะไม่ใช่น้อยๆ หมดไปหลายตังค์
อีกว่าน่าจะหมดไปเป็นล้านอยู่ใช่ไหมพ่อหลายล้านอ่ะ
อืม คงนั่นแหละประมาณนั่นแหละพ่อประเมินไม่ถูกแล้วเว้ย มันเยอะ
เพราะว่าเดือนหนึ่งอ่ะส่วนมากถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆหน่อยก็สัก2-3
ต้องกิน
หมื่นอ่ะ
เออต้องใช้กินต้องอะไร
ต่อเดือนไหนค่ากินอีกค่าอะไรอีก
เออ ต้องกินอีกอะไรอีกเยอะเลย เดี๋ยวนี้รูปถ่ายนี่มันก็ดีนะมีมันบอกประวัติบอกอะไรหมด
ใช่ค่ะว่าจะถ่ายที่ไหนเมืองไหน
วันที่เท่าไหร่เออยังไง เนี่ยก็กินซูชิเนี่ยเมืองนอกเมืองไทยเหมือนกัน เนี่ยเพื่อนพ่อตอนเนี่ยนี่ตายแล้ว
อ๋อ อ๋อที่คุยกันใช่ไหมพ่อ
อืม เนี่ยตายไปแล้วที่เต้ยไปอยู่เขาไง
อ๋อค่ะ
เนี่ยแกตายไปแล้วนะ ก็เกี่ยวกับโควิดนั่นแหละตายที่อเมริกาเยอะคนไทยตายหลายคน
อ๋อค่ะ แล้วพ่อได้ไปสวิตได้ไปอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่ได้ไปเพราะทางนู้นพ่อไม่ได้ไปแล้วยุโรป
แต่ว่าพ่อไปแต่อเมริกาอย่างเดียว
เอออเมริกา
หลักๆเลย
หลักๆแล้วก็สมัยก่อนเดินเรือก็อยู่ในเอเชียเนี่ยแหละ
อืม
วนแถวนี้แหละแถวอินโดมั่งพม่ามั่งเขมรมั่ง
ญี่ปุ่นหลัก
เออญี่ปุ่นเกาหลีพวกนั้นแหละไป วนวนวนอยู่แถวแถวเนี่ยแหละ